สวัสดีค่ะ เมื่อ DJ Snake ค่ะ มาคอมเมนต์ใต้รูปภาพภาพนี้ของน้อง LISA นะคะ แต่ว่าการมาคอมเมนต์ในครั้งนี้เนี่ยได้โพสต์ภาพนาฬิกาทรายสามภาพแทน แฟนๆก็แบบเลยเอ๋เหมือน DJ Snake เขาจะรอเวลาอะไรหรือเปล่า แล้วจะใช้การรอปล่อยเพลง collab ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่เขาได้ออกมาบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงเตรียมตัวถ่ายทำ MV อยู่ไหม เพราะว่านาฬิกาทรายค่ะมันก็คือการรอคอยที่จะเผยอะไรบางสิ่งบางอย่างนั่นเอง ซึ่งงานนี้เนี่ยแฟนๆหลายๆคนต่างก็คาดเดานะคะว่าน่าจะปล่อยเพลงเร็วๆนี้แน่นอน แต่ไม่มั่นใจว่าเมื่อไหร่ บางคนก็บอกว่าภายในอาทิตย์นี้นี่แหละ แต่บางคนก็มองว่าอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าหรือเปล่า ที่เราอาจมีโอกาสได้เห็น teaser ตัวแรกนะคะ ไม่ใช่มาเป็น MV นะคะ อันนี้เขาหมายความถึง teaser ตัวแรก แต่เป็นว่าใกล้แล้วล่ะค่ะ เอาใจรอกันนิดนึงนะ เร็วๆนี้มาแน่นอน ไม่เพลง title solo ของน้อง LISA ก็เพลง collab กับพี่ดีเจงูนะ ทีนี้ขอพามาดู BLACKPINK The Movie กันหน่อยดีกว่าค่ะ แม้ว่าจะยังไม่ได้เข้าฉายในไทยเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด -19 แต่ก็ไม่น่าเชื่อจริงๆนะคะว่า Blink จากหลายประเทศทั่วโลกเลย ที่สามารถรับชมในโรงภาพยนตร์ได้เนี่ย ต่างพร้อมใจกันตีตั๋วไปดูสี่สาวอย่างคับคั่งเลยทีเดียว ตัวเลขที่เก็บมาได้นะคะก็คือ 500,000 กว่าคนหลังปล่อยภาพยนตร์ดังกล่าวออกมาได้แค่ 5 วัน และประเทศที่มีคนเข้าไปชมมากที่สุดก็ได้แก่เม็กซิโก อเมริกา ตุรกี บราซิล แล้วก็ญี่ปุ่น ในขณะที่ฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างประเทศไทย อินโดนีเซีย มาเลเซียยังไม่สามารถตีตั๋วเข้าไปรับชมได้ แต่เขาก็มีการคาดการณ์กันเอาไว้นะคะว่าปลายเดือนนี้เนี่ยอาจจะสามารถนำเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ได้ในบางประเทศ แต่สำหรับแอดคิดว่าประเทศไทยถ้าปลายเดือนนี้คงยังไม่ได้แน่นอนค่ะ หากดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะเริ่มลดลงเลย เพราะฉะนั้นแฟนไทยยังคงต้องรอกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ไม่สามารถกำหนดอย่างแน่นอนได้ด้วยว่าเหล่าบลิงไทยจะสามารถรับชมในโรงภาพยนตร์ได้เมื่อไหร่เอายังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินขอมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันค่ะ